อือหือ
อย่างที่บอกไปว่าประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ตามกันต่อนั่นคือการออก trigger fund
อ่าใช่
ของกองทุนต่างๆนะครับที่ถือว่าเนี่ยพร้อมใจกัน
อือหือ
นะครับเข้ามาเห็นโอกาส
อืม
ในตลาดหุ้นไทยที่ลงมาแรงๆนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆกองทุนเนี่ยเขาก็มีการอออก
ครับอือหือ ครับ
กองทุนเปิด
อือหือ
นะครับหรือ trigger fund
อ่า
เกิดขึ้นนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้เราเสนอไปแล้วเนาะว่ามีทางทิสโก้ออกมานะครับวันนี้เนี่ยมีข้อมูลจากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์นะครับโดยทางด้านคุณนันมานัทนะครับเปลี่ยนทิพย์มนัทนะครับเป็นประธานเจ้าที่บริหารการลงทุนของบลจ.ไทยพาณิชย์นะครับบอกว่าบริษัทเนี่ยได้มีการเสนอขายกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ไทย
ครับ อือหือ
ทริกเกอร์ ทรีนะครับ
อือหือ
ตั้งเป้าการปรับตัวของมูลค่าหน่วยลงทุนหรือ ทริกเกอร์อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
ภายใน หก เดือนนะ
ครับ
นะครับนับตั้งแต่วันจดทะเบียนกองทรัพย์สินของโครงการ
อือหือ
อย่างไรก็ตามนะครับการปรับตัวลงของ SET Index ครั้งนี้เป็นความผันผวนที่เกิดขึ้น
อือหือ
ในระยะสั้นเท่านั้น
ครับ
จึงยังคงมองเป้าหมายดัชนีปลายปีนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ จุด
อ่านะครับจุดที่น่าสนใจความหมายในครั้งนี้ก็คือว่าหลายคนบอกไอ้ ทริกเกอร์มันคืออะไร <laughs> ใช่ป่ะกองทุน
อ่า
ก็คือเข้ามาในระยะสั้นๆเขาก็ชัดเจนนะอายุหกเดือนอ่าอย่างของไทยพาณิชย์เนี่ยฮะบลบลจไทยพาณิชย์เนี่ยหกเดือน
หกเดือน ครับ
แล้วหกเดือนก็ต้องบอกว่าแต่ก็ต้องดูนะครับว่าถ้าขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์
อ่า
อันนี้ก่อนหกเดือนได้เนี่ยปิดกองเลย
หกเดือนเนี่ยถ้านับเวลาถ้าเต็มเต็มของโครงการเนี้ย
อ่า
แล้วราคายังไม่ถึงเป้าเนี่ย
อ่าฮะ
ก็อยู่ประมาณช่วงปลายปี
อ่าปลายปีประมาณเอ่อประมาณนั้นประมาณนั้นนะเกือบเกือบประมาณสักไตรมาสสาม
พอดี ครับ
อ่าช่วงไตรมาสสามเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ดูเนี่ยคือ ทริกเกอร์เนี่ยก็ต้องดูว่าถ้ามันแตะ หกเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บปิดกองเลยนะ
อืม
ในความหมายที่เราคุยกันก่อนนั้นคือสมมุติว่าผมกับคุณจตุพรนะไปลงทุนในในกองทุนตัวเนี้ยแล้วก็บลจเขาก็เอาไปลงทุนในหุ้นอะไรก็แล้วแต่ตามตามความเหมาะสมตรงนี้ฮะพอหุ้นมันขึ้นมาหรือว่าโดยเฉลี่ยผลตอบแทนมันถึง
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ ปิดเลยนะ
จบเลย
จบเลยเราก็ได้ หกเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงก็ลากไปพอหกเดือนปุ๊บก็ต้องไปดูตอนนั้นอะมันเท่าไหร่
ครับ
มันอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็แล้วแต่ว่าในถึงพอครบอายุปุ๊บเนี่ยผลตอบแทนมันอยู่ตรงนั้นเท่าไหร่ก็จะเป็นผลตอบแทนที่ผมกับคุณจตุพรก็จะได้กลับมา
อืม อ่า
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็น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 ในแง่มุมของตัวของกองทุนที่เขาเรียกว่า trigger fund นะครับมันเหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้เหมือนกันนะ
ครับ อืม
มันลงมาลึกไงอย่างที่บลจของไทยพาณิชย์ที่บอกว่าเอ๊ะ SET Index ในช่วงนี้มันลงมาระยะสั้นๆนะมันเกิดจากแรง panic ตั้งแต่อะไรนะซิลิคอนวัลเลย์แบงก์
ใช่
ล้มมามาเครดิตสวิส
เครดิตสวิส
อะไรต่างๆแบงก์ต่างๆบ้านเราถูกขาย
อ่า
ดัชนีกดลง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เอ๊ะดูแล้วดัชนีที่มันลงมามันไม่ได้ลงบอกเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานบ้านเรานะ
ไม่ได้ลงเพราะว่าเศรษฐกิจไทยมีปัญหา
อ่า
หรือเอ่อเกิดอะไรขึ้นในบ้านเรา
ครับ อ่าใช่
จนทำให้มันกลายมีผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจมหภาค
อ่าใช่
แต่ปรากฏว่าเราเนี่ยไปซึมซับบรรยากาศ
อือ อืม
รับรู้เรื่องของเอ่อข่าวลบๆต่างๆนะครับมันก็เลยทำให้
ครับ อืม ครับอืม อืม
นักลงทุนต่างชาติเขาก็ต้องขายอยู่แล้ว
อ่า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 
ในแง่ของเรื่องของการ
ครับ
ลดความเสี่ยงอะไรต่างๆ
อืม
แต่นักลงทุนคนไทยเองเนี่ย
อืม
ก็ขายให้เขาด้วย
เออมันก็เลยทำให้กดลงมาแต่ด้วยความแบบนี้เนื่องจากว่าอย่างที่คุณจตุพรบอกมันไม่ได้เกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานมันลงเพราะแรง
ครับ อ่า
panic เพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเด้งมันมีสูงไง
แล้วก็แรงด้วย
หากว่าสถานการณ์มันคลี่คลาย
ครับ
เอออย่างทุกวันนี้ที่เราได้เห็นราคาเริ่มดัชนีเริ่มดีดกลับขึ้นมาเป็นระยะสั้นๆแบบนี้มันก็แน่นอนฮะมันก็เป็นจังหวะที่อ้าวมันเหมาะกับตัว
ครับ
trigger fund ไง
อืม
ที่จะเข้าไปช่วงนี้แหละรอวันเด้งไง
ครับ
ลงไป สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ กลับมา หกเปอร์เซ็นต์ อย่างอย่างอย่างของบลจ.พาณิชย์บอก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเด้งกลับมา หกเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บปิดกองเลย
จบเลย
อ่าจบเลยนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นคุณูปการในแง่ของ trigger fund ในแง่ของตัว ความเคลื่อนไหวของดัชนีหรือว่าตลาดเนี่ยพอขาลงแบบนี้ trigger เนี่ยจะมาช่วยพยุง แต่นะฮะอย่างที่คุณชยศทักไว้เหมือนกันว่า
ครับ
ด้วย trigger เนี่ยมันก็อาจจะทำให้มันขึ้นมาระยะสั้นๆพอถึงจุดหนึ่ง หกเปอร์เซ็นต์ ขายไง
อ่า
ปิดกองเพราะนั้นมันก็อาจจะทำให้กดดันได้อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นตรงนี้แต่ว่าโอเคในระยะสั้นๆเนี่ยผมว่ามันก็คือพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย
อาจจะลง อืม ครับ
มันมีคนมาช้อนไงก็คือกองทุนอย่างเมื่อวานเราเห็นชัดนะกองทุนซื้อสุทธิไปต้อง
อ่า
สองพัน กว่าล้าน อันนี้ในมุมของบลจ.ไทยพาณิชย์ย้อนไปดูอีกสองกองทุนสักนิดหนึ่งฮะอย่างบลจ.กรุงไทยเนี่ยหรือว่า
ครับ
KTAM นะครับก็มีการเปิดเสนอขายกองทุนที่ก็ที่ว่า Trigger Fund ตรงนี้นะครับภายใต้กองทุนเปิดกรุงไทย Trigger Fund เจ็ดนะก็ตั้งเป้าหมายนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในหกเดือนนะอันนี้น้อยกว่าอีกนะ
อ่า
เมื่อสักครู่บลจ.ของไทยพาณิชย์ หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่
หกหกเปอร์เซ็นต์
แต่ของ KTAM บอก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอละ
อืม
ภายในหกเดือนนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ฮะเมื่อเมื่อประมาณสักต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็มีการพูดคุยถึงกรณีของบลจ.ทิสโก้อันนั้นเขาก็เปิดเหมือนกันเป็นกองทุนเปิดทิสโก้ไทย Equity Trigger Fund ห้านะครับ ความเสี่ยงระดับหกตั้งเป้าหมายเลิกกิจการเมื่อหน่วยลงทุนมีมูลค่า มากกว่าหรือเท่ากับ สิบจุดห้าศูนย์ บาทต่อหน่วยในระยะเวลา
ครับ
ห้า เดือน
อ่า
อันนี้ก็สามกองทุนนี้ก็มีความชัดเจนว่าเขามีเป้าหมายอย่างไร
ครับ
นะฮะในแง่ของการลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมานั่นเองนะครับ
อืมนะครับก็ถือว่าน่าติดตามแล้วก็คือใครที่มองหา
อือฮึ อือฮึ
รูปแบบการลงทุนนอกเหนือจากการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ย
อ่า
การไปซื้อกองทุนลักษณะนี้
ครับ
ก็น่าได้เห็นผลตอบแทนในระยะสั้นได้ด้วย
อ่าใช่ใช่
คืออาจจะไม่ได้ถือยาวเป็นปี
อืมอืมอืม
ห้าเดือนหกเดือน
ครับอืม
ก็เรียกว่าดีกว่าเอาเงินไปฝาก
อ่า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 
ใช้คำนี้นะ
ใช่ดีกว่าดีกว่าแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยต้องเชื่อด้วยว่าหุ้นมันจะเด้งขึ้น
อ่า
<laughs> ต้องเชื่อด้วยว่ามันจะเด้งขึ้นนะ
ครับ
เพราะว่ามันอย่าลืมว่าถ้ามันถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยไอ้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือการปิดกองมันจะยืดเยื้อไปถึงหกเดือนได้
อ๋อ
เพราะมันยังไม่ถึง trigger ที่มันจะต้อง ปิดกองไง
ครับ
เออนะครับ
อ่ะลองลองศึกษากันดีๆ
อ่าใช่ใช่
นะครับลองหาข้อมูลกันดีๆน่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผลิตภัณฑ์ทางการเงิน
อืม
ในการลงทุนของของท่านผู้ชมแล้วก็แฟนๆรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ